ครับ สวัสดีครับ
เอาเริ่ม
อ่ะ
เริ่ม
อ่ะ
เริ่มสิเริ่มโอเค ขอเวลาทำใจนิดนึง
แป๊บนึงครับ อันนี้มีไลฟ์จริงป่ะครับ เราเอ้าอย่างนี้ได้เหรอ
ขอเวลาทำใจนิดนึง
หมดนี่เลยเหรอครับที่ไลฟ์อยู่
เออ
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
อ่า
ความน้องโอ้โหความสามารถ
โอ้ โหนั่งคุยกันละ
อ่า
โหยุคนี้ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเต้นด้วย
ต้องเพิ่มน้องต้องเพิ่ม
ใช่เพราะเห็นแต่ละคนคือเก่งมากความสามารถคือเยอะมากๆคือแบบบางคนคือเล่นดนตรีได้ด้วยเล่นดนตรีได้ไม่พอแสดงได้ด้วย
ใช่
เต้นอีก
เต้นได้ด้วยอีก น้องครบเกิน
จริงครับเก่งมาก
ขนลุกมาก
คนลุกมาก คืออันที่บูมพูดในรายการคือแบบให้กำลังใจน้องอ่ะคือคนมาให้กำลังใจตัวเอง <laughs> ก่อนโชว์แบบ น่าจะเป็นเรานะที่เครียดกว่าเขา
แล้วเมื่อกี้เราดูน้องแบบแล้วเราต้องขึ้นไปร้องเพลงต่อ
ใช่ครับ
คู่แรก
เออเออ
กระซิบกันละ โหดีนี่เราซ้อมร้องมาดีอะพี่
ถ้าพลาดไปแย่เลย
<laughs> เราไม่พลาดเราไม่อายน้องแน่ๆเรา
ได้ย้อนคิดถึงวันที่เราเคยขึ้นเวที
โหแต่เขาเคยประกวดนะครับเขาเคยประกวด
ครับผมก็ประกวดเวทีเดียวกับน้องปอนครับตอนนั้น
เมื่อ5 ปีที่แล้ว
แล้วก็ <laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้จำพวก เรื่องเวลาไม่ค่อยถนัดใช่ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นตัวเลขก็จะลืมๆนิดนึง
ใช่แต่จำความรู้สึกได้ความรู้สึกมันกลับมาก็คือแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นและเข้าใจความรู้สึกของน้องๆทุกคนแต่แบบเห็นน้องๆแต่ละคนคือแบบทำออกมาได้ดีมากๆจนแบบคิดว่าเอ้ย เก่งกว่าเรามากๆเลยอ่ะในวัยที่แบบตอนนั้นคือเราก็เด็กเหมือนกันแหละ <laughs> เด็กเหมือนกันแหละ ใช่น้องเก่งทุกคนเลยครับ
อืมในฐานะรุ่นพี่มีคำแนะนำไหม
โหคือ ผมว่ารอบนี้มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องๆมากกว่าว่าแบบ เราก้าวออกจากกรอบที่ตัวเองว่าวางไว้อย่างเงี้ยครับมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการจะโชว์หรือว่าในการจะแสดงศักยภาพของตัวเองผมว่าถ้าน้องแบบตั้งใจแล้วก็อยากจะไปด้านนี้จริงๆผมว่านี่ไม่ใช่ที่สุดท้ายแน่นอนผมว่ามันมีอีกหลายๆที่ที่น้องจะได้ลองไป ทำมันดูเนาะใช่
ใช่แล้วครับ
อืมเขาเมื่อกี้จัสเซอร์เขาบอกว่าแบบสังคม GMMTV จะต้องหล่อหลอมน้อง
แต่คุณยังทำงานเหมือนเดิม
เออเราคิดว่าน้องเข้ามาเราจะต้องเจอกับอะไร
เป็นคน
เจอกับเราไหม
เจอกับเรานี่แหละ
ถ้าเจอพี่อู๋น้องจะต้องรับมือกับพี่อู๋ยังไง
น้องเงียบๆแล้วเดินไปจากพี่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นรุ่นพี่ไม่ได้ไม่ได้เออ
อ๋อเหรอ คุยได้
เออ
เราให้คำแนะนำน้องได้อยู่แล้วครับผมในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
เออ
Jasper
เออพี่บูมอะ
ครับ เราดีกับทุกคนอยู่แล้วครับ
อ่า
เราหน้าตาเราดูเป็นคน friendly อยู่แล้ว
เออ
ใช่ครับ
น้องสามารถเข้ามาแบบปรึกษาได้เลย
ปรึกษาได้เลยแต่ถ้าตบหัวอาจจะยัง
เออ
เฮ้ยแล้วมันจะเป็นคนแบบไหนวะพี่ เฮ้ยพี่สวัสดีครับพ่ออย่างเงี้ย
มันมีนะมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ทำแบบนั้น
จริงเหรอคนไหน
คนไหนอ่ะมีคนไหนที่ทำกับพี่บูมแบบนี้
อ๋อ โอเคคนนั้นรู้กัน
มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเคยทำ
อยากรู้เลยพี่อยากรู้เลย
มีคนหนึ่งครับมีคนหนึ่งใน VR ครับผม
เนี่ย
<laughs>
ใช่เลยใช่ลงใช่ลง
ถ้าน้องคนนั้นรู้ตัวก็มาโผล่ในแท็กนะ
เออรอดู
อ่ะแล้วสิ
part งานปีนี้ของเราสองคน
ครับผมก็เดี๋ยวมี ซีรีส์เรื่อง Only Friends Dream On
ใช่แล้วครับ
เอ้ย
เพิ่งถ่ายจบไปครับผม
อืม
จบแล้ว
จริงๆถ่ายจบไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะก็รอให้ออนเหมือนกันอยากดูเหมือนกันครับผม
ครับผม
อืม
ก็รออยู่เนาะ
เออ
ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบตั้งใจตัดกันอย่างดีเลยครับ
มีช่างภาพมือใหม่เนี่ยนี่มือใหม่หรือมือเก่า
ใช
สำหรับทุก EP เลย
่ ใช่แล้ว
ทำทุกอย่าง
ถ้ารอดู Only Friends Dream On ไม่ไหวจารึกรติชาเพิ่งเห็นว่าเข้า
อืม
YouTube ไปแล้ว
ใช่
สามารถไปดูได้ฟรีนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะ
นี่คุณเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
อะไรนะครับ
คุณเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
เดี๋ยวรบกวนเอาออกไปด้วยครับ
เอาออกไปได้ไหมครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อะไรนะครับ
งานปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบอู่บูมอะไรไหมคะ
ปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับ
ไปเดือนนี้ อ๋อมีเป็นมีตใช่ไหมที่เราจะไปมีตเนาะใช่ครับไป
อ๋อใช่เดี๋ยวเราไปเวียดนามครับผม
เวียดนามมีไปเวียดนามครับ
เออ
เหมือนไม่ได้ไปด้วยกันเลยนะ
ใช่ครับมี
ไม่ต้องหันสบตากันนิดนึงว่าถูกกัน
อ่า
ต้องมีแบบ
เออ
นิดนึงนะ
มาถึงงานนี้แหละมาถึงงานนี้แหละ
ก็รอดูเดี๋ยวมีแฟนมีตที่
ใช่ครับมี
ใช
เวียดนาม
มีตที่เวียดนามครับ
่เดี๋ยวมีแน่นอน
เออ
ใช่ซึ่งรอบนี้ก็ไปกันหลายคนนะแต่แบบแยกๆกันไป
อ่าใช
เออ
ค่รั้งที่แล้วที่เราไปคือไปในนามแบบ VR
ใช่อันนี้เราก็ไปแบบ
รอบนี้เราก็ไป
ไปเป็นคู่
เป็นคู่เออ
ก็รอดู
ใช่รอดูฮะ
ว่าจะมีใครหลอกลวงเราหรือเปล่า
อ่าเอ้ยหลอกลวงเรื่องอะไร
หลอกลวงว่าอะไรครับ
เออ
ไม่มีนะ
อูกับบูมไม่อูกับพี่บูมไม่เคยหลอกลวงแฟนคลับว่าอูไปเป็นเกสปอนเลยนะครับ
ใช่
เออ
เราไอ้วันที่เราลงคือวันที่เราจะไปดูใช่ที่เราพูดที่เราพิมพ์ไว้
ใช่ เราแค่บอกว่าแบบ8 กับ 9อย่างเงี้ยคือวันที่เราจะไปดูเราไม่ได้หลอกลวงใครเราแค่พูดไม่หมด
อ่า
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ให้ถามเลยเนี่ยเขาปิดจบให้เธอถาม
กินน้ำ